เมื่อชายหนุ่มผู้ล้มเหลวกับชีวิต จนคิดสั้นกระโดดแม่น้ำตาย แต่กลับรอดมาได้และมาติดอยู่บนเกาะร้างกลางแม่น้ำเขาจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือไม่ เรื่องราวของเขาจะจบลงยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง Castaway on the Moon สองนักรักซะเลย ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับชายหนุ่มหน้าตาสิ้นหวังคนนี้ เขามีชื่อว่าคิมซึงกึม นอกจากรูปไม่หล่อบ้านไม่รวยแล้วเขายังเป็นหนี้อยู่หลายล้านบาท จนปัญญาหาเงินมาจ่ายเลยตัดสินใจมากระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย ว่าแล้วเขาก็โดดลงไป แต่แล้วไม่รู้เพราะบุญยังหนุนนำหรือเวรกรรมยังไม่หมดทำให้เขาตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองติดอยู่บนเกาะร้างที่อยู่กลางแม่น้ำเปิดดูมือถือก็เจ๊งบงใช้บ่ได้อีตาคิมก็เลยพยายามเดินหาทางเพื่อจะออกจากเกาะ แต่ไปทางไหนก็เจอแต่น้ำขวางกัน เขาจึงรู้แล้วว่าไอ้ห่านี่กูติดเกาะซะแล้ว คืนนั้นเขาไม่มีทางเลือกนอกจากเอาหนังสือพิมพ์มาคลุมตัวไว้กันหนาวเช้าวันต่อมาไอ้คิมก็พยายามหาทางออกจากเกาะต่อ เขาได้ยินเสียงเรือที่กำลังแล่นมา ไอ้คิมก็รีบไปโบกมือ hello help me help me แต่ไอ้นักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือก็นึกว่าทักทายก็ได้แต่ยิ้มให้แล้วก็โบกมือแล้วก็จากไปโถชีวิต อีตาคิมสิ้นหวังก็ได้แต่เขียนคำว่า help ไว้บนผืนทราย หวังว่ามีผู้ใดผ่านมาก็จะช่วยเขาออกไปเป็นแน่ จากนั้นอีตาคิมก็เอามือถือที่ตากไว้จนแห้งมาเปิดดู ปรากฏว่ามันดันใช้ได้ แม้จะเหลือแบตอยู่น้อยนิดก็ตามที เขารีบกดโทรศัพท์โทรไปหาตำรวจ เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่อย่างที่รู้ตำรวจไม่เคยอยู่ข้างประชาชน ตำรวจด่าไอ้คิมว่ามึงอย่ามาล้อเล่นแล้วก็ตัดสายเขาทิ้ง ความหวังต่อไปก็คืออีแฟนเก่า จะโทรไปขอความช่วยเหลือแต่อีนางอดีตคนรักก็ดันมาตัดสายเขาทิ้งเหมือนกัน หลังจากนั้นก็มีสายเข้ามา เขารีบรับดูปรากฏว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์มาขายโปรโทรศัพท์ไอ้คิมรีบบอกตอนนี้ผมติดเกาะครับช่วยด้วย อีพนักงานไม่ได้ใส่ใจบอกอีกว่าสัญญาณของเรานั้นดีนะคะ โทรออกจากเกาะก็สัญญาณชัดแจ๋วไม่กระตุกแหมอีห่าไม่ได้ฟังที่กูพูดเลย และแล้วแบตก็หมดเวรกรรม ตอนนี้เขาไม่สามารถโทรขอความช่วยเหลือใครได้อีกแล้ว ไม่มีมือถือไม่เป็นไรเอาวะเป็นไงเป็นกัน ไอ้คิมตัดสินใจที่จะลองว่ายน้ำข้ามไปแผ่นดินใหญ่ แต่ไอ้คิมว่ายน้ำก็ไม่เป็นแถมเรื่องราวเลวร้ายก็ถาโถมเข้ามาในสมองทั้งเรื่องวัยเด็กพ่อที่ไม่สนใจตอนกูจะจมน้ำตาย ไหนจะเรื่องการสัมภาษณ์งานที่ล้มเหลว อีกทั้งอีแฟนเก่าที่ทิ้งเขาไป และอีกค่ายบัตรเครดิตที่มาหลอกเขาจนทำให้มีหนี้สินท่วมหัว สุดท้ายเขาก็ว่ายข้ามไปไม่สำเร็จ คิมตัดสินใจที่จะไม่กลับไปที่ฝั่งอีกต่อไปแล้ว และเลือกที่จะจบชีวิตลงที่นี่ด้วยการผูกคอ แต่ก่อนตายเขาก็ดันมาปวดขี้ ก็เลยกลัวว่าจะกลายเป็นผีท้องผูกถ้าไม่ได้ขี้ก่อนตาย ไอ้คิมก็เลยไปจัดการถ่ายของเหลวออกจากลำไส้ ระหว่างขี้ไปก็ได้เห็นดอกไม้ที่เคยเด็ดมาดูดน้ำหวานตอนเด็กๆ ว่าแล้วก็เด็ดมาดูดสักหน่อยคนกำลังหิว หลังจากดูดน้ำหวานไปก็เหมือนเขาจะคิดถึงความหลัง ตอนยังเป็นเยาวรุ่นความสุขสมัยเด็กนั้นมันช่างเรียบง่ายเหลือเกิน เด็ดดอกไม้ดูดน้ำหวานก็ happy แล้ว แล้วดูทำไมชีวิตตอนนี้ความสุขมันช่างได้มายากเย็น เมื่อคิดได้ดังนั้นไอ้คิมก็เปลี่ยนใจไม่ฆ่าตัวตายแล้ว ยังไงอยู่แบบนี้ก็เหมือนตายทั้งเป็นอยู่แล้ว ลองใช้ชีวิตอีกหน่อยก็ดี เขาก็เลยไปแดกน้ำในแม่น้ำไปหาเห็ดที่อยู่ตามรากไม้มาแดกประทังชีวิต ตกเย็นก็ลองวิชาลูกเสือที่เคยเรียนมาซะหน่อย ก่อกองไฟแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ก็เลยหยิบไฟแช็กมาจุดบุหรี่ดูดแก้เซ็งเอาอีเวนมีไฟแช็กก็ไม่ใช้ ตกดึกอีตาคิมก็เปิดกระเป๋าตังค์ออกมาดู ก็มีแต่บัตรเครดิตที่ตอนนี้แสนจะไร้ค่า คืนนั้นคิมพยายามตะโกนเรียกคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครได้ยินเขา เขาโมโหถอดกางเกงสะบัดอวัยวะโชว์ซะเลยนี่แน่นอนชาเขียวกูเป็นยังไงชีเมโจไดวันรุ่งขึ้นอิตาคิมก็ออกไปหาเก็บขยะที่อยู่รอบๆเกาะแล้วก็ดันไปเจอเรือเป็ดที่ถูกทิ้งไว้เขาเลยจัดการลากเรือเป็ดกลับมาทำเป็นบ้านคิดในใจทำงานมาตั้งหลายปีเก็บเงินซื้อบ้านไม่ได้สักทีติดเกาะ2วันก็ได้บ้านหลังแรกเป็นเรือเป็ดลำนี้ซะแล้วชีวิตนี่มันช่างเรียบง่ายดีจริงๆจากนั้นเขาก็เปลี่ยนคำว่า help บนทรายเป็นคำว่า hello ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหวังในการมีชีวิตของเขาเขาพยายามทำอุปกรณ์ต่างๆออกไปจับปลาล่าเป็ดเด็ดไข่นกแต่ก็ทำไม่สำเร็จสักอย่างก็เลยต้องกลับมาแดกเห็ดเหมือนเดิมแต่แล้วเย็นวันนั้นขณะที่เขาใช้น้ำยาที่เก็บมาจากกองขยะสระผมอยู่ริมน้ำอยู่ดีๆปลาที่อยู่แถวนั้นก็ลอยขึ้นมาตายแล้วหนังหัวมึงยังดีอยู่ได้ยังไงคิมไม่สนใจรีบหยิบปลามาย่างแดกเช้าวันต่อมาปรากฏว่านกพิราบที่มาแอบกินซากปลาก็เกิดตายอยู่ตรงนั้นไม่รู้ในปลามันมีพิษอะไรแต่ไอคิมไม่สนใจจับนกมาย่างแดกแบบต่อเนื่องแดกนกเสร็จไอคิมก็มานอนเล่นแล้วก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเรียบง่ายแบบนี้มันมีความสุขจังวะและเขาก็เริ่มที่จะคิดอยู่บนเกาะร้างนี้ตลอดไปจากนั้นหนังก็ตัดย้อนกลับมาให้เราพบกับนางเอกของเรื่องนี้เธอมีชื่อว่าคิมจองยอนจองยอนเป็นสาวที่ป่วยทางจิตชอบเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ออกจากบ้านไปเจอผู้คนแม้แต่แม่ของเธอก็ไม่ให้เจอหน้าซึ่งเธอก็จะอาศัยอยู่ในห้องมืดๆแห่งนี้มานานหลายปีแล้วเธอจะใช้ชีวิตในสังคมออนไลน์ผ่านทางหน้าโฮมเพจเว็บไซต์นั่นเองเวลาว่างจากการใช้ชีวิตในหน้าโฮมเพจเธอก็จะชอบถ่ายรูปดวงจันทร์เป็นงานอดิเรกและใน1ปีก็จะมีการฝึกซ้อมการอพยพของเมืองช่วงเวลานั้นบนท้องถนนก็จะว่างเปล่าซึ่งเธอก็ดูเหมือนจะรอคอยช่วงเวลานี้อยู่เสมอแต่แล้วขณะที่เธอกำลังถ่ายภาพเมืองที่ว่างเปล่าด้วยเลนส์กล้องซูมโคตรพ่อโคตรแม่ไกลอยู่นั้นเธอก็บังเอิญหันเลนส์มาและได้เจอกับอีตาคิมที่กำลังจะฆ่าตัวตายตอนเริ่มเรื่องนางเอกของเราตกใจมากแต่ก็ดูเหมือนจะสนใจในตัวของอีตาคิมเข้าซ้ายแล้วหลังจากนั้นงานอดิเรกการถ่ายรูปดวงจันทร์ก็เปลี่ยนมาเป็นตามติดชีวิตหนุ่มคิมแทนทางด้านอีตาคิมตอนนี้ถ้าเจอเรือแล่นผ่านแทนที่จะขอความช่วยเหลือเขากลับไปหลบซ่อนตัวไม่ให้ใครเห็นเพราะเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนี้ซะแล้วตอนนั้นคิมก็ไปเจอกับซองบะหมี่จาจังเมียนที่ดูเหมือนจะเหลือแต่ผงปรุงรสเส้นก็ไม่มีอีตาคิมก็อยากแดกก็เลยลองเอาใบไม้ใบหญ้ามาบดผสมน้ำกะว่าจะมาทำเส้นบะหมี่เองแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะส่วนผสมที่มึงเอามาคือไม่ได้เลยตอนนั้นเขานอนอยู่ในเรือเป็ดก็ได้ยินเสียงนกพิราบที่ชอบมาขี้ใส่หลังคาเรือเป็ดของเขาและดูเหมือนอีตาคิมก็จะปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้เขารีบหยิบบัตรเครดิตที่ไร้ค่าไปปาดขี้นกที่อยู่บนหลังคาและรวบรวมกองขี้อันล้ำค่าไปปลูกลงดินเพราะหวังว่าในขี้นกจะมีเมล็ดพันธุ์ของพืชผักบางชนิดติดอยู่ในระหว่างนั้นนางเอกก็จะคอยส่องดูเขาตลอดเวลาต่อมาคิมเอาขวดน้ำมาทำเป็นรองเท้าเพราะเริ่มเจ็บตีนตอนเดินเหยียบหินถางที่ถางไปจนเหงื่อออกก็เลยลองเลียแขนตัวเองดูเฮ้ยเค็มๆเว้ยอร่อยดีเหมือนกันคราวนี้ก็เลียตัวเองใหญ่เพราะเหงื่อมันอร่อยดีตอนนี้ไอ้คิมติดเกาะมานานกว่า2เดือนและนางเอกที่ตามดูอยู่ก็รู้สึกว่าไอ้คนนี้มันแปลกๆหรือว่ามันอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวเธอก็เลยอยากจะลองติดต่อกับเขาดูเธอเลยเขียนข้อความใส่ลงไปในไหขวดและตัดสินใจแอบออกไปจากบ้านตอนดึกๆพยายามหลบหลีกผู้คนเธอไปถึงสะพานและเขวี้ยงขวดดังกล่าวลงไปบนเกาะร้างวันรุ่งขึ้นนางเอกรีบมาส่องดูอีตาคิมเขียนข้อความอะไรต่อมาบ้างนะแต่ก็ยังไม่มีนางเอกก็เลยเศร้า และแล้วเวลาก็ผ่านไปอีก 3 เดือน ตอนนี้พระเอกหนวดเครารุงรังและก็ดูเหมือนเลเวลจะ up skill ติดเกาะมาเต็มแล้วตอนนี้ เรื่องหาอาหารไม่ต้องห่วงสบายมาก แถมยังเอาเหงื่อตัวเองมาเหยาะแทนน้ำปลาอีกสุดยอดไปเลย อีกทั้งแปลงผักขี้นกที่ปลูกไว้ ก็มีแววดีมีต้นอ่อนแทงยอดขึ้นมาแล้ว ต่อมาเขาเดินออกไปหาอาหารก็ได้เจอกับขวดแก้วของนางเอกที่โยนมาให้ เขาเปิดกระดาษออกมาก็มีคำว่า hello อีตาคิมจึงรู้ว่ามีคนแอบซุ่มดูเขาอยู่เขาจึงรีบไปใส่กางเกง และเขียนข้อความลงบนผืนทรายตอบกลับไปว่าเป็นยังไงบ้าง how are you นางเอกเห็นก็ดีใจผ่านไปหลายเดือนมึงตอบกูสักที คืนนั้นนางเอกก็ออกไปเขียนข้อความถึงพระเอกอีกครั้ง คราวนี้เธอตอบว่าสบายดีคุณล่ะเป็นจังไดอีตาคิมก็ตอบมาว่า I'm fine thank you นางเอกก็ยิ้มดีใจเหมือนว่าเธอไม่เคยจะมีเพื่อน แต่อีตาคิมก็นึกว่าคุยกับชาวต่างชาติอยู่เพราะคุยกันเป็นภาษาปากีสและแล้วต่อมาอีตาคิมก็ลองยกหุ่นไล่กาออกดู เขาก็ได้พบกับต้นข้าวโพด คิมดีใจมากในที่สุดเขาก็จะได้เอาข้าวโพดมาทำบะหมี่กินสักที ต่อมานางเอกก็ตัดสินใจสั่งจาจังเหมียนบวกค่าเรือให้เด็กไปส่งให้พระเอกที่เกาะ แต่พระเอกกลับปฏิเสธจาจังเหมียนที่นางเอกส่งมาให้ และบอกให้เด็กเอากลับไปให้นางเอก พร้อมกับฝากข้อความไปบอกว่าจาจังคือความหวังของฉันนะเฟย นางเอกก็งงว่าความหวังเกี่ยวอะไรกับจาจังวะ แต่ไม่เป็นไรลองแดกดูนางเอกก็ได้รู้ซึ้งถึงความอร่อย และได้ตัดสินใจเปิดประตูออกไปพบหน้าแม่ของเธอในรอบหลายปี เธอบอกกับแม่ว่าแม่หนูอยากปลูกข้าวโพดเตรียมอุปกรณ์ให้หนูหน่อยได้ไหม อีแม่ก็น้ำตาไหลดีใจน้ำตาคลอได้เห็นหน้าลูกสาวในรอบหลายปี ต่อมานางเอกก็ส่งข้อความขอโทษอีตาคิม คิมก็ยิ้มและเขียนข้อความขอโทษกลับไปหาเธอเช่นกัน นางเอกถึงกับซึ้งน้ำตาไหลพากๆทำให้เรารู้ว่าทั้งคู่เริ่มจะมีความผูกพันกันมากขึ้น ต่อมาพี่คิมของเราก็นำพืชผักที่ปลูกเองกับมือ มานวดทำเป็นแป้งและทำเป็นเส้นบะหมี่ และจัดการต้มจนเส้นสุกแล้วก็ได้เทผงจาจังเหมียนลงไป เขารู้สึกดีใจในที่สุดเขาก็ทำมันได้สำเร็จ แม้ในชีวิตเขาจะผิดพลาดมาหลายอย่าง แต่สุดท้ายเขาก็ทำอะไรสำเร็จด้วยตัวเองสักที นางเอกก็ได้ตามดูความสำเร็จของพี่คิมอยู่ไม่ห่าง และได้ส่งข้อความมาแสดงความยินดี congratulation อีกด้วย หลังจากนั้นอีตาคิมก็เขียนข้อความลงบนผืนทราย ถามนางเอกว่าคุณเป็นใคร who are you แต่นางเอกก็ไม่ตอบกลับเอคิมก็ถามว่าทำไมไม่ตอบกลับ why why นางเอกรู้สึกสับสนเธอจึงเลิกติดตามอีตาคิม และกลับไปเปิดคอมเพื่อเข้าสู่โลกโฮมเพจปลอมๆอีกครั้ง แต่ก็ต้องพบว่ามีคนมาแฉเธอว่าเธอนั้นเป็นพวกโรคจิตชอบสวมรอยคนอื่น นางเอกก็ช็อกแล้วก็รีบปิดคอมลง และแล้วคืนนั้นก็เกิดพายุฝนตกหนักระดับไต้ฝุ่นเลยก็ว่าได้ พายุก็ซัดถล่มเกาะร้างของตาคิมจนพัดเอาเรือเป็ดที่เปรียบเสมือนบ้านของเขาไป เช้าวันถัดมานางเอกตื่นขึ้นมาด้วยความเป็นห่วง รีบส่องกล้องไปดูก็พบว่าแปลงผักของพระเอกนั้นโดนถล่มจนเละและดูเหมือนเขาจะกลับมาสิ้นหวังอีกครั้ง ตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเพื่อจะทำความสะอาดเกาะ และก็ได้เจอกับพระเอกของเรา พวกเจ้าหน้าที่บอกพี่คิมของเราว่าคุณอยู่ที่นี่ไม่ได้ และได้วิ่งไล่จับพี่คิมของเรา นางเอกก็ได้แต่เฝ้าดูผ่านเลนส์กล้องด้วยความเป็นห่วง แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดโดนจับตัวและนำตัวออกมาจากเกาะ เมื่อนางเอกเห็นดังนั้นเธอก็เกิดความเป็นห่วงในตัวพระเอกของเราเป็นอย่างมาก และเอาชนะความรู้สึกอยากเก็บตัวและกลัวผู้คนของเธอได้ เธอไม่สนใจอะไรอีกแล้วและเปิดประตูออกมาจากบ้านเพื่อวิ่งไปหาเขา แต่แล้วเมื่อเธอวิ่งไปถึงสถานีตำรวจ ก็ปรากฏว่าตำรวจได้ปล่อยตัวพี่คิมไปและได้ให้เขาขึ้นรถเมล์ไปแล้ว นางเอกวิ่งตามจนรถค่อยๆ วิ่งไกลออกไปจนหมดหวัง แต่แล้วอยู่ดีๆก็มีประกาศจากทางเมือง ในการซ้อมอพยพที่นางเอกเคยรอคอยเวลานี้มาตลอด สุดท้ายรถเมล์ก็ได้จอดลงที่ข้างทาง นางเอกก็รีบวิ่งไปเคาะรถและก็ได้ขึ้นไป เธอค่อยๆเดินไปหาพี่คิมของเราและก็บอกกับเขาว่า My name is Kim Jong Yon Who are you พระเอกรู้ได้ทันทีว่าเธอคนนี้ก็คือคนในจดหมายนั่นเอง ทั้งคู่ก็ได้นั่งลงข้างกันและหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Castaway on the Moon จากชายที่สิ้นหวังคิดฆ่าตัวตาย จนได้มาพบกับความสุขเล็กๆ ในการใช้ชีวิตทำให้เขามีแรงที่จะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปอีกครั้ง มันก็คงคล้ายกับชีวิตของเราในทุกวันนี้ แม้มองไปทางไหนก็ดูเหมือนจะสิ้นหวัง เจอแต่ความเครียดความทุกข์ไหนจะเหล่าลุงๆที่แก่ง่ายตายช้า ผมก็เลยอยากชวนเพื่อนๆมาลองหาความสุขชิ้นเล็กๆ ที่ตกอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรากันดู บางครั้งเรามองหาแต่ความสุขก้อนใหญ่ จนมองข้ามความสุขชิ้นเล็กๆ พวกนั้นไปสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Castaway on the Moon ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2009 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 8.1 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato อยู่ที่ 93%คะแนนดีทีเดียวเลยนะครับเรื่องนี้ ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ